แม้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสบอกว่าการซ้อมรบในครั้งนี้ต้องการความโปร่งใส แต่การเปิดเผยข้อมูลอีกด้านของโดนัลด์ ทัสก์นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ระบุว่าการซ้อมรบครั้งนี้อาจจะเป็นการจำลองการโจมตีช่องสุวากิครับ ช่องสุวากิหรือสุวากิ corridor เป็นพื้นที่แคบๆประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างโปแลนด์กับลิทัวเนีย บนภาพนี้คือช่องที่กำลังกระพริบอยู่นะครับ มันเชื่อมระหว่างเบลารุสกับแคว้นคาลินินกราดของรัสเซียเป็นแคว้นที่แยกออกมาไม่ได้อยู่ติดในแผ่นดินใหญ่ครับ ช่องสุวากิได้รับการขนานนามให้เป็นจุดอ่อนขององค์การนาโตย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนหน้านี้รัสเซียเคยกดดันให้ลิทัวเนียยอมให้ทหารรัสเซียประจำการอยู่ แต่ท้ายที่สุดเบลเยียมและรัสเซียก็สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันสำเร็จเปิดทางให้การขนส่งทางรถไฟทั้งสินค้าและ ผู้คนผ่านช่องสุวากิได้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับย้อนกลับไปในการซ้อมรบร่วมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เคยมีการจำลองการยึดช่องสุวากิมาแล้วครับ ถ้ารัสเซียยึดช่องสุวากิได้ก็จะตัดขาด สาม ประเทศบอลติกออกจากสมาชิกประเทศอื่นของนาโต ตามปกติโปแลนด์จะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการลำเลียงกำลังพลอาวุธและยุทโธปกรณ์ไปยังยุโรปตะวันออกและกลุ่มบอลติก สาม ประเทศก็คือลิทัวเนีย ลัตเวีย และเอสโตเนียตามแผนที่ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แต่การยึดครองช่องสุวากิจะไปขัดขวางการเสริมกำลังทางการทหารส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของนาโต้ฝั่งตะวันออกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นโปแลนด์จึงตัดสินใจปิดด่านทุกด่านที่อยู่ติดกับเบลารุสก่อนหน้านี้ ขณะที่นาโต้ก็จัดการซ้อมรบที่มีชื่อว่า Eastern Sentry เพื่อเสริมกำลังทางฝั่งตะวันออกด้วยครับ เครื่องบินขับไล่ราฟาลของฝรั่งเศสลาดตระเวนเหนือโปแลนด์ในปฏิบัติการปกป้องน่านฟ้าของประเทศในแถบยุโรปตะวันออกนะครับ หลังจากโดรนของรัสเซียได้รุกล้ำน่านฟ้าโปแลนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่อีกด้านหนึ่งกระทรวงกลาโหมโรมาเนียก็ได้ส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก สอง ลำ สกัดหลังจากโดรนรัสเซียรุกล้ำน่านฟ้าระหว่างการโจมตียูเครนเมื่อวานนี้ทางการได้ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ใกล้แม่น้ำดานูบและเรียกเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงบูคาเรสต์เข้าพบทันที แม้ว่ากฎหมายใหม่ของโรมาเนียเปิดทางให้นักบินสามารถยิงโดรนรัสเซียตกได้ แต่ครั้งนี้นักบินตัดสินใจไม่ยิงนะครับ เนื่องจากการยิงอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อพลเรือนได้ สำหรับโรมาเนียเป็นทั้งสมาชิกของสหภาพยุโรปและสมาชิกนาโตสหรัฐได้ประจำการทหารประมาณ สี่พันห้าร้อย นายที่เมืองคอนสแตนซาและฐานทัพในเมืองนี้ถือเป็นฐานทัพนาโตขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค นอกจากนี้โรมาเนียก็ยังมีระบบป้องกันขีปนาวุธของกองทัพเรือสหรัฐประจำการอยู่ด้วยครับ